โอเคครับ วันนี้เราอยู่กับ Autoinfo Online นะครับ วันนี้ครับผมจะพาไปเที่ยวบางแสนกันไปกับครอบครัวผม แต่พิเศษคือเราจะไปทดสอบยางด้วย Continental ComfortContact CC7 ได้ขนของก่อนนะจะวิ่งครับ ขนของหนะครับ เร็ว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 อ่า ไป ไป โอเค โอเค ไปขึ้นรถครับ เชิญครับ อ่า โอเค เราไปกันต่อนะ ไปครับ ไปขึ้นรถ เอ้ยก้มหัวหน่อย ปึ๊บ โอเค โอเค เราถึงทะเลแล้วครับ ก็เนี่ยแหละครับ ก็มาเที่ยวกันนะครับ แล้วก็วันนี้เรามาทดสอบยางเนาะ ยาง Continental ComfortContact CC7 เนี่ย มันขับเป็นยังไงบ้าง เวลาเราพาครอบครัวไปเที่ยวอะสิ่งหนึ่งที่มันจะต้องมีก็คือกินข้าวหรือกินขนมกินอาหารบนรถอะไรเงี้ย รถที่สามารถทานได้ทานอาหารบนรถได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี สิ่งหนึ่งที่ต้องมีก็คือ ต้องบอกว่ายางอ่ะ คือพอมันยางที่มันนุ่มหน่อย มันก็จะสามารถที่จะกินได้ หรือแม้แม้กระทั่งวางแก้วน้ำเนี่ย มันก็จะได้ไม่สะเทือนมากไม่หก อันนี้ก็เลยเป็นแบบ แล้วเป็นข้อหนึ่งที่ผมว่า ดีนะ ถ้าเกิดใครที่มีลูกก็ลอง ลองใช้ดูนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่คาเฟ่แล้วนะ ผมก็พาตัวเล็กกินไอติมครับตามสัญญาครับ คืออย่างวันนี้เราขับมาตั้งแต่กรุงเทพเนาะ ผ่านรอยต่อผ่านถนนนู่นนี่นั่นเยอะแยะเลย ก็ต้องบอกว่ายางที่ดีอ่ะมันทำให้เราขับขี่มั่นใจนะครับ แล้วก็ทำให้เราแบบมีความสุขในระหว่างการเดินทางแล้วกันใช้คำนี้แล้วกันเนาะ ยางวันนี้ผมว่ามันเป็นยางที่ดีระดับหนึ่งเลย คือยางที่นุ่มเงียบนะครับ เงียบในระดับที่คนนี้หลับได้ หลับได้เลยสบายเลยนะครับ เงียบนุ่มผ่านรอยต่อทางมันไม่ดีอ่ะ คือต้องเข้าใจหน่อยถนนบ้านเราอ่ะ มันไม่เรียบอ่ะ เพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เราได้รู้ว่ายางที่ดีอ่ะมันต้องเป็นยังไง วันนี้ก็เลยเออได้ใช้แล้วก็ได้เล่าให้ฟัง ขอบคุณครับ เค้กส้มก็ได้ละครับ เค้กส้ม เค้กส้ม เอ้ยไม่ใช่ยาง <laughs> ยางที่ดี มันก็ทำให้เรามั่นใจเนาะนะครับแล้วก็ ใครที่เป็นสายพ่อบ้านนะครับเป็นพ่อบ้านมีรถมินิ เอ็ม พี วี แบบผมเนี่ยผมว่าเป็นยางที่เหมาะกับรถประเภทนี้พอสมควรเหมือนกันนะครับนุ่มเงียบสบายนะครับแล้วก็เขาเรียกอะไรอะราคาไม่แพงด้วยนี่ลองดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอกินก่อนนะแล้วเดี๋ยวพาตัวเล็กไปเดินเล่นด้วยแล้วเดี๋ยวเราจะไปทะเลกันนะครับ เจอกันครับ อ่ะกินกินกิน อร่อยไหม รองเท้ามันคือส่วนเดียวของเรานะที่มันติดกับพื้นนะครับเหมือนยางรถยนต์อ่ะคือรถยนต์เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเลยมีแค่ยางเท่านั้นที่มันติดกับพื้นฉะนั้นในเรื่องความสำคัญเนี่ยของมันเนี่ยมันถือว่าเยอะมากนะครับมันคือความปลอดภัยมันคือความสะดวกสบายนะครับฉะนั้นเวลาเราเลือกเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เราปลอดภัยนุ่มสบายทำให้ชีวิตเรา happy มากขึ้นนะครับนี่เหตุผลของมัน รถเราแบบคือไม่มีเสียงยางมารบกวนอ่ะคือทำให้แบบเด็กๆก็นอนสบายใช่ไหมทีนี้พอเมื่อกี้โทรศัพท์เข้าปั๊บเรียบร้อยตื่น เรื่องของความเงียบนะมันคือมันคือเขาเรียกอะไรอ่ะมันคือสิ่งสำคัญนะเนาะ ถ้า มีเสียงรบกวนเยอะมันก็ขับขี่ไม่สบายนอนก็ไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ก็เลยคิดว่าน่าเป็นเรื่องที่สำคัญ ก็สำหรับวันนี้ครับสำหรับประสบการณ์ในการใช้ยางตัวนี้ต้องบอกเลยว่าดีมากนะครับกับ Continental ComfortContact CC7 นะครับก็ต้องบอกว่ายางตัวนี้มันมันตอบโจทย์นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าในภาพรวมของวันนี้ทำให้เรารู้สึกแบบมีความสุขแล้วก็ปลอดภัยกับบ้านนั่นเองนะครับ แล้วสำหรับคนที่ติดตาม Autoinfo Online นะครับแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะกด Subscribe ให้ด้วยนะครับกด Follow ให้ด้วยนะครับแล้วก็เราจะมีคอนเทนต์อะไรดีๆอีกอย่าลืมนะอย่าลืมตามมาดูกันนะครับแล้วครั้งหน้าจะมีอะไรติดตามชมกันด้วยแล้วกันวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย